สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เจอกันกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ วันที่ 20 มกราคม 2569 นะครับ เป็นแนวทางของวันอังคารนะครับ แนวทางวันจันทร์นะครับเนาะเช้านะครับถือว่าปังๆนะครับ ส่วนบ่ายนั้นหลุดนะครับพี่ๆเช้าให้ 2 กับ 9 นะครับ ผลที่ออก 2 8 8 2 9 เนาะเด่นเนี่ยก็มาคู่กันเลยนะครับ 2 กับ 9 รูด 9 นะครับ เข้าไปเต็มๆเนาะเกือบเด้งบนล่างนะครับพี่ๆเพราะว่าผมเน้น 98 เนาะเขาออก 8 9 88 นะครับผม ส่วนนะครับรอบบ่ายให้ 4 กับ 3 ผลที่ออก 3 5 7 กับ 60 นะครับ รอบบ่ายนี่หลุดนะครับพี่ๆเนาะ35 เนี่ยเขาไปอยู่ข้างหน้านะครับ อุตส่าห์เน้นนะครับผม ก็หลุดไปเนาะในรอบบ่ายมาแค่เช้านะครับ ส่วนแนวทางในวันที่ 20 นะครับ อังคารที่ 20 ชื่นชอบแนวทางตัวเลขนะครับ แล้วค่อยเสี่ยงโชคนะครับผม ในรอบบ่ายผมให้ไปที่เลข 4 กับเลข 7 สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลข 4 นะครับผม 40 48 49 70 78 79 นะครับ 3 ตัว 740 นะครับผม 40 49 แล้วก็ 70 นะครับ แนวทางในรอบเช้านะครับพี่ๆเนาะให้ 4 กับ 7 รูด 4 นะครับ ตัวเจาะ 40 49 70 ส่วนในรอบบ่ายนะครับผมให้ไปที่เลข 4 กับเลข 3 รูดที่ 4 นะครับพี่ๆยังเด่นที่ 4 นะครับเนาะในรอบบ่าย 30 31 35 40 41 45 นะครับ 3 ตัว 3 4 5 นะครับ ให้เลขเรียงเนาะ3 4 5 นะครับ นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับหุ้นนิเคอินะครับวันอังคารที่ 20 นะครับมกราคม 2569 นะครับก็ขอให้แนวทางเนาะขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้พี่ๆทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามนะครับรับชมแนวทางก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสวัสดีครับ